ถั่วงอกต่อค่ะมาโชว์ต่อค่ะ เพราะว่าไทยรัฐเราออกไปไทยรัฐไลฟ์สด ให้ดูแล้วเนาะนี่สองกล่องนะคะ ก็ประมาณนี้เห็นไหมคะ ก็สวยงามอยู่นะ เห็นไหม เดี๋ยวต้องแยกออกค่ะไทยรัฐบ่มักแยกตัวนั้นแยกถั่วเขียวนี่แหละค่ะ แต่ไทยรัฐก็ไม่ให้ดูว่าไทยรัฐเพาะเอง เพราะแบบไทยรัฐนี่หอมกลุ่นนะคะ หอมจริงๆค่ะ ไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นอะไรเลยใช้กล่องน้ำส้มนี่ไหม ไทยรัฐก็ล้างล้างถั่วงอกให้ดีครั้งนี้ทำได้ดีมาก เนาะ นี่ค่ะเปิดให้ดูจัดๆเลย ขึ้นได้ดีแต่ไม่ต้องสูงมากนี่ก็สี่วันแล้วนะเนี่ย แต่มันก็อย่างว่าแหละค่ะไทยรัฐ ปลูกไม่สูงมากกว่านี้แล้ว จะอยู่ในระดับนี้ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยมันสูงได้เท่านี้แล้วค่ะ พอแล้ว แต่เราเห็นคนอื่นเพาะเนาะมันจะสูงกว่านี้ขนาดแค่สามวัน แต่ด้วยไทยรัฐเป็นคนมือร้อนและเป็นคนที่ปลูกอะไรไม่ค่อยสวยนะคะ แต่เป็นคนสวยนะอีพอว่ะ <laughs> ใช่ไหมคะ แต่ปลูกถั่วงอกไม่สวยโอเค ก็หาเงินเก่งอยู่นะ เอาไปเลี้ยงด้วยนะคะ ถ้าผัวป่า โอ้ อันนี้ไม่ค่อยสูงเหรอ อันนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์นี่ มันมีแบบว่าแบบไม่ค่อยสมบูรณ์ด้วยนะ โอเค ก็กินได้เหมือนกันเรากินแต่หัวที่กินหัวมันมีวิตามินมากเลยเนาะ วิตามินมันอยู่ที่หัวค่ะ โอเค ก็จะเอาลงไปด้วยกันเลยใส่อันนี้สั้นขนาดสี่มือ เห็นไหมคะ เวลาที่เราปลูก เวลาเดียวกัน แล้วก็ กล่องเหมือนกัน แล้วก็ หดน้ำคือกันค่ะ หดน้ำทอกันเลย วันละครั้ง แต่เวลาสูงใหญ่มันก็ไม่เหมือนกันนะคะ ก็เหมือนคนนี่ค่ะ เราก็จะมีรูปร่างที่แตกต่างกันไป แล้วก็ถึงเราจะเกิดพร้อมกัน คนหนึ่งอาจสวยมากกว่า และอีกคนหนึ่งอาจจะแบบว่า ไม่ได้สวยแบบนั้น แต่สวยในแบบตัวเองอะค่ะ มีรูปร่างแตกต่าง แต่ก็สวยงามเหมือนกัน ต้องดูให้เป็นเขาจะเห็นความสวยงามของแต่ละคนนะคะ เพราะว่า คนทุกคนมีความสวยงามที่อ๋อ ในตัวของคนเองคนนั้นเองอยู่แล้วอะ ก็เหมือนถั่วงอกเห็นไหมคะปลูกเวลาเดียวกันก็ยังแบบว่าความอ้วนความสูงไม่เท่ากันอยู่ นี่แหละคือคือความจริงเนาะความ สัจธรรม ว้าว เดี๋ยวจะมาเลือกให้ดูตอน ตอนเสร็จอ่ะเพราะว่าเราต้องเลือกทีละต้น ไหม จะไม่เด็ดรากหรอกค่ะเพราะว่า ได้ค่ะมามาโชว์ถั่วงอกค่ะกับว่าหลายจักหน่อยเนาะ กับบ่ถือสากันเพราะว่า มาโซถั่วงอกที่เพาะเองค่ะเดี๋ยวไทยรัฐจะเลือกเสร็จแล้วไทยรัฐจะเอามาถ่ายให้ดูตอนแยกออกมาแยกไอแยกไอ้นี่ค่ะแยกเขาต้องมาแยกกันสิเด้อค่ะ ไทยรัฐจะให้ดู เดี๋ยวพบกับไทยรัฐใหม่นะไทยรัฐก็จะมีมาสับหมูพวกนะโอ้ยมันก็ไม่หลายอย่างเลยแท้สับหมูหูนี่ค่ะเขาต้องแยกออกมาสิค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวไทยรัฐจะมาแยกให้ดู นะคะแต่จะแยกนิดนึงให้ดูก่อนดีไหมโอเค แยกให้ดูนิดนึงก่อนแสนี่โอเค แล้วก็ไม่อยากมันยาวมากขนาด มาโซ่กับถั่วงอกคือไม่ยาวแท้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะไม่เด็ดหางหรอกค่ะเพราะมันไม่สกปรกมันไม่ยาวมาก เวลาที่เขาล้างแล้วเขาแยกกันยังไง เอาแยกให้ดูแป๊บนึงก่อนก็แล้วกันก็แยกเอาถั่ว ที่มัน เอาเปลือกสีเขียวมันออกอะค่ะ ที่จริงเขาต้องล้างใช่ไหม มันถึงจะออกง่ายอันนี้กระมังไงกับบะมีอย่างเงี้ยค่ะ โอเค แยกออกอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวแยกออกหมดแล้วถ้าจะเอามาให้ดูนะ แล้วจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงพุ่นมั้งเนี่ย โอ้ เยอะมาก โอเคนะคะเดี๋ยวเสร็จแล้วถ้าเราจะเอามาให้ดูนะนี่ค่ะมันสวยอยู่นะคะ เย่ ต้องแยกอันสีเขียวออกก่อนนะคะ ค่อยจะสวยเนาะ แต่มันก็สวยแล้วนะคะมันมีสีเขียวมันก็ยังสวยโอเค อาจจะยังไม่เสร็จเนาะ มันก็สวยแบบนี้อยู่นะ ยังเยอะอยู่ค่ะ ค่ะประมาณนี้ แล้วก็เอามา เอามาใส่จานนี้ ก็ได้เยอะอยู่นะคะดู ได้เยอะ เอาวัน เอาเขียวๆออกก็ไม่หมด เห็นไหมคะ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ถั่วงอก อันที่ไม่ค่อยเอาออกได้หมด ก็ค่อย พยายามสุดความสามารถแล้ว นี่ค่ะถั่วงอกไทยรัฐที่เพาะเองนะคะเพาะกับกล่องน้ำส้มค่ะ ก็สวยทีเดียว ก็ได้อยู่ค่ะพอได้กินอยู่ค่ะ โอเคเดี๋ยวจะผัดให้ดูนะ สวัสดีค่ะช่วยกดติดตามไทยรัฐด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ